ถ้าธุรกิจอาหารของคุณถูกกระแสโซเชียลโจมตีเนี่ยคงเซ็งนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างของธุรกิจอาหารที่สามารถลุกกลับขึ้นมาต่อสู้ แล้วก็เปลี่ยนวิกฤตที่โดนในโซเชียลกลายเป็นโอกาสสร้างยอดขายได้ครับ สวัสดีครับ ผมจอห์นเฉลิมวงศ์ก่อร่างสร้างแบรนด์วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องธุรกิจอาหารที่โดนวิกฤตเล่นงาน แต่ว่าสามารถพลิกฟื้นนะครับ แก้ปัญหานั้นได้แล้วก็กลับมาเป็นธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองกว่าเดิมซะอีก จริงๆแล้วนะครับ อุปสรรคหรือวิกฤตที่เข้ามาเนี่ย คนทั่วไป เจอเรื่องแบบนี้มาตลอดนะครับ บางทีเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่ challenge เข้ามาในอาชีพการงาน เราแก้ปัญหานั้นได้แล้วกลายเป็นว่าเราได้โปรโมทหรือเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานนั้นได้ดีกว่าตอนที่ไม่มีปัญหาซะด้วยซ้ำ วันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องธุรกิจอาหารที่โดนวิกฤตเล่นงานเนี่ยเขาทำยังไงกันครับ KFC ร้านไก่ทอดในวันที่ไก่หมด อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วครับว่า KFC เนี่ยเป็นแบรนด์ร้านไก่ทอด ซึ่งเมนูหลักก็คือไก่แน่นอนนะครับ แต่ไก่ดันหมดไม่มีขาย ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่ KFC ประเทศอังกฤษครับ จู่ๆการขนส่งลำเลียงเนื้อไก่เนี่ยเกิดปัญหาทำให้ไม่สามารถส่งวัตถุดิบสำคัญนะครับก็คือไก่เนี่ยไปร้านสาขาต่างๆของ KFC ได้ทำให้ KFC หลายสาขาในอังกฤษนะครับต้องปิดร้านครับ ลูกค้าเกิดความไม่พอใจมากด่า KFC ในโซเชียลนะครับจนกลายเป็นวิกฤตของ KFC ในตอนนั้น การด่านะครับหรือการโจมตีในโซเชียลเนี่ยถ้ามันฮิตมากๆบางทีนี่มันกลายเป็นเทรนด์อันนี้น่ากลัว เขากำลังด่า KFC กันแค่คนกลุ่มเล็กๆเนี่ยเอาคราวนี้คนที่ไม่รู้เรื่องนะครับเห็นเขาทำอะไรก็ทำด้วย แต่แล้ว KFC ก็พลิกสถานการณ์ครับด้วยการทำโฆษณาลงหนังสือพิมพ์ขอโทษทางสื่อหนังสือพิมพ์นะครับ The Sun แล้วก็ Metro คือการเปลี่ยนชื่อร้านนะครับ KFC ให้เป็น เอฟ ซี เค หรือคำหยาบนะครับ เอฟ ซี เค หรือก็คือการยอมรับว่าตัวเองเนี่ยชิบหายแล้วนะครับ น้อมรับความผิดพลาดเรื่องไม่มีไก่ขายนะครับด้วยการด่าตัวเองซะ พร้อมกับมีข้อความขอโทษลูกค้านะครับ ยาวเหยียดแต่จริงใจลงในเว็บไซต์ของ KFC ไว้ด้วยนะครับ เพื่อบอกว่าสาขาไหนที่กลับมาเปิดบริการได้บ้างแล้ว ผมถือว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ฉลาดมากๆนะครับแล้วก็ใจกล้าด้วย บางทีเนี่ยการที่เราทำความผิดนะครับแน่นอนพอยอมรับความผิดขึ้นมาน้อมรับความผิดนั้นเนี่ยมันทำให้ความผิดนั้นมันเบาลงไปเยอะเลยนะครับ KFC ก็เลยขอโทษยอมรับความผิดแล้วยังแถมด้วยการด่าตัวเองและด่าตัวเองไม่พอนะครับเอาโลโก้ตัวเองมาเรียงเป็นตัวอักษรใหม่ ถือว่ากล้ามากๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นคำด่าตัวเอง หลังจากที่งานชิ้นนี้ออกไปนะครับมีการ search เรื่อง เอฟ ซี เค นี้ในอินเทอร์เน็ตถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านครั้งนะครับมียอดแชร์ถึง สองร้อย ล้านแชร์ และยังคว้ารางวัล Gold Lion จาก Cannes Lions International Festival of Creativity สองพันสิบแปด ไปอีกด้วย อีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจสำหรับ Case Study ของ เค เอฟ ซี เนี่ยคือเขาเลือกสื่อในการขอโทษที่เป็นสื่อหลักนะครับ สื่อหนังสือพิมพ์ ซึ่งผมว่าแบรนด์ปัจจุบันเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไป online marketing กันหมดนะครับ แต่ เค เอฟ ซี เลือกใช้สื่อหลักคือ Full Page ในหนังสือพิมพ์นะครับ ผมว่าตรงนี้มันก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันว่าสื่อหนังสือพิมพ์มันไม่ได้แปลว่ามันไม่ work นะครับ ถ้ามันมีไอเดียที่ดี เรามาดูเคสที่สองกันครับ Intermarché สร้างคุณค่าให้ของที่จะโละทิ้ง แบรนด์ Intermarché นะครับคือแบรนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่เป็นอันดับสามในประเทศฝรั่งเศส เป็นที่นิยมเพราะขายราคาส่งนะครับถูกมากๆ แต่ก็เจอปัญหาครับเรื่องผักผลไม้บางส่วนที่รับมาขายเนี่ยมันไม่สวยมันบุบมันเบี้ยวมันแหว่งทำให้ขายไม่ออกนะครับเหลือทิ้งมากมายเลย แล้วถ้าเอามาลดราคาก็จะทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยภาพลักษณ์ของแบรนด์เสีย เท่ากับว่าเอาของไม่ดีเนี่ยมาขายลูกค้า Intermarché นะครับก็เกิดไอเดียว่าแล้วทำไมเราจะต้องทิ้งผักผลไม้หน้าตาไม่สวยพวกนี้ด้วย ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็อร่อยและไม่ได้มีรสชาติแตกต่างจากผลไม้ที่ดูดีเลยนะครับ จึงเกิดเป็นไอเดียนะครับ Inglorious Fruits and Vegetables ที่นำผักผลไม้นะครับที่หน้าตาไม่สวยออกมาวางขาย พร้อมกับตั้งชื่อตลกๆให้น่าสนใจนะครับ เช่นแอปเปิลหน้าตาพิลึก มันฝรั่งหน้าตาตลก ส้มหน้าตาสยอง เลมอนที่ผิดพลาด มะเขือบูบี้ แครอทน่าเกลียด และส้มคลีเมนไทน์ผู้โชคร้าย และมีป้ายบอกครับว่าแม้มันจะรูปร่างไม่ได้ perfect แต่รสชาติดีเหมือนกัน โดยนำมาวางขายนะครับในราคาที่ถูกกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพื่อเป็นการยืนยันครับว่ารสชาติเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยกับผลไม้ดีๆเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะครับก็ลงทุนนะครับเอาผลไม้ที่ไม่สวยพวกนี้มาคั้นเป็นน้ำให้ลูกค้าที่เดินผ่านไปมาได้ชิมครับปรากฏว่าขายดิบขายดีและยังช่วยเพิ่มยอดขายให้ซูเปอร์มาร์เก็ตได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วย เห็นไหมครับว่าอีกเป็นอีกเคสหนึ่งที่เอาปัญหานะครับที่ขายไม่ได้เนี่ยใช้ไอเดียทำให้ขายได้นะครับ เรื่องนี้นอกจากจะเป็นการเพิ่มยอดขายอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยมันยังแก้ปัญหาเรื่อง Food Waste ซึ่งเป็นปัญหาโลกตอนนี้ได้ด้วยนะครับทาง Intermarché นะครับผมว่าอีกอันนึงที่ได้โดยที่เขาอาจจะคาดไม่ถึงก็คือภาพลักษณ์ที่ดีเป็นองค์กรที่แคร์เรื่องสิ่งแวดล้อมแคร์โลก นี่คือ ซี เอส อาร์ ดีๆเลยนะครับ เคสที่สาม Philadelphia Cream Cheese ออกเงินให้ลูกค้าซื้ออย่างอื่นแทนสินค้าตัวเอง คนทำขนมนะครับต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอน Philadelphia Cream Cheese ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญในการทำชีสเค้กครับ ฝรั่งเขาจะชอบทำฉลองกันในช่วงคริสต์มาสของทุกๆปีนะครับ แต่ในช่วงโควิดเนี่ยคนส่วนมากอยู่บ้านทำอาหารกินเองที่บ้านแล้วอาหารฝรั่งส่วนมากเนี่ยนอกจากชีสเค้กเขาก็ใช้ครีมชีสเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับทำให้คนตุน Philadelphia Cream Cheese นะครับเอาไว้เยอะมากๆ แล้วพอมาถึงช่วงคริสต์มาสคราวนี้ยิ่งหนักเลยครับ เพราะว่า ฝรั่งเขาต้องทำชีสเค้กกัน และยังทำอาหารอื่นๆ ก่อนหน้านี้ตามมาด้วยเนี่ยทำให้ Philadelphia Cream Cheese ขาดตลาดทันทีครับ หลายคนไม่สามารถทำชีสเค้กฉลองคริสต์มาสได้ ซึ่งสำหรับฝรั่งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในการนั่งกินชีสเค้กกับครอบครัวในวันคริสต์มาสแล้วไม่มีชีสเค้กขึ้นมา Philadelphia Cream Cheese นะครับก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาครับคือ if you can't spread Philly spread the feeling หรือแปลก็คือถ้าคุณไม่สามารถส่งมอบชีสเค้กดีๆ ได้เนี่ยก็ส่งมอบความรู้สึกดีๆ แทน แต่ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะว่า Philadelphia Cream Cheese เนี่ยยังทำเว็บไซต์ให้คนที่ไม่สามารถหาซื้อ Philadelphia Cream Cheese มาลงชื่อนะครับ โดย หมื่นแปดพัน คนแรกที่ลงชื่อนะครับ จะได้รับ ยี่สิบ ดอลลาร์ครับ เพื่อให้เอาเงินนะครับไปซื้อขนมอื่นๆ หรือส่วนประกอบอื่นๆ เพื่อทำขนมอื่นๆ แทนนะครับในช่วงคริสต์มาส เวลาของขาดตลาดแล้วแก้ปัญหาด้วยวิธีการออกเงินให้ลูกค้าไปซื้ออย่างอื่นกินเถอะ เป็นสิ่งที่ผมว่าคาดไม่ถึงนะครับ แล้วก็เขามีความกล้ามากๆ ต้องยกย่องทั้งเอเจนซี่นะครับ อย่างกัตที่คิดไอเดียนี้ แล้วก็ลูกค้าอย่าง Philadelphia Cream Cheese นะครับที่กล้าซื้อไอเดียบ้าๆแบบนี้ แต่เชื่อไหมฮะ ผมว่าผลลัพธ์เนี่ยดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นการบอกให้คอน sumer รู้นะครับว่าของเราขายดีขนาดไหน คุณไปซื้ออย่างอื่นกินเถอะ แบรนด์สุดท้าย Reese ทำขนมออกมาน่าเกลียด ก็เปลี่ยนเป็นให้มันออกมาเพื่อส่งเสริมสังคมซะเลย Reese ช็อกโกแลตนะครับเคลือบ peanut butter ขายดีมาก ๆ ในอเมริกานะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่ไม่มีขายในไทยซะแล้ว แบรนด์นี้นะครับมักจะออกสินค้าพิเศษที่ทำตามเทศกาลต่าง ๆ ครับ เช่น ช็อกโกแลตรูปฟักทอง ผีค้างคาวในช่วงฮาโลวีน รูปหัวใจในวันวาเลนไทน์และล่าสุดนะครับรูปกระต่ายเพื่อฉลองปีใหม่ ปีกระต่ายเมื่อตอนต้นปีไป แต่ย้อนกลับไปนะครับคริสต์มาสปี สองพันสิบห้า เนี่ย Reese ตั้งใจทำรูปทรงช็อกโกแลตนะครับให้ออกมาเหมือนต้นคริสต์มาส แต่มันกลับดูไม่เหมือนต้นคริสต์มาสเลยนะครับ จากคนที่ซื้อไปถึงกับต้องตั้งแฮชแท็กเลยครับว่า tree เป็น Christmas turds นะครับ หรือถ้าแปลตรงๆก็คือก้อนขี้นะครับคำว่า turds เนี่ยถูกเปรียบเป็นก้อนขี้ก็เพราะว่าสีน้ำตาลและรูปลักษณ์ shape ของมันที่เป็นก้อนกลมๆ เรียวๆ ยาวๆ คล้ายอุจจาระครับ เมื่อเป็นกระแสวิจารณ์มากมายนะครับในโซเชียลเนี่ย Reese จึงต้องออกแคมเปญออกมาพลิกสถานการณ์นะครับของแคมเปญด้วยการออกแคมเปญชื่อว่า All Trees are Beautiful หรือแปลเป็นไทยก็คือต้นไม้ทุกต้นมีความสวยงามในแบบของตัวเอง เขาเปรียบช็อกโกแลตนะครับที่มีรูปทรงอันน่าเกลียดของตัวเอง ให้มันมีคุณค่าเหมือนต้นไม้ทุกๆ ต้นบนโลกใบนี้ เพราะถึงแม้นะครับจะน่าเกลียดแต่ข้างในก็ยังคงมี peanut butter ที่อร่อยเหมือนช็อกโกแลต peanut butter ทุกๆ อันนะครับพอเข้าหัวข้อเรื่องความเท่าเทียมนะครับทุกต้นไม้ถึงแม้จะน่าเกลียด แต่ก็มีความสวยงามภายในเหมือนกันเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนรูปลักษณ์ภายนอกของคนนะครับ ซึ่งช่วงหลังเนี่ยหัวข้อนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่มีคนพูดถึงในโซเชียลเยอะนะครับ เรื่องการเคารพสิทธิ เรื่องการเคารพความเป็นตัวตนของแต่ละคนที่มีความสวยงาม ไม่ว่าภายนอกจะแตกต่างกันแค่ไหน นอกจากนั้นนะครับเขายังออก Real Time Content นะครับที่สนับสนุนเรื่องนี้ด้วย เช่นทำรูปเหมือนต้นคริสต์มาสเพิ่งตื่นนอนนะครับแล้วบอกว่า woke up like this หรือการเอาช็อกโกแลตไซส์ต่างๆ มาเรียงนะครับแล้วบอกว่านี่คือภาพถ่ายครอบครัว Family Portrait นะครับทุกคนในครอบครัวก็มีความสวยงามในแบบของตัวเองด้วย ซึ่งแคมเปญนี้นะครับประสบความสำเร็จครับเพราะเขาได้ยอดขายเพิ่มขึ้นจากช็อกโกแลตน่าเกลียดนี้ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่มีคริสต์มาสเลย ความผิดพลาดนี้นะครับของ Reese ที่ทำช็อกโกแลตน่าเกลียดออกมาแล้วพลิกสถานการณ์นะครับด้วยการเปลี่ยนเป็น ให้เห็นคุณค่าที่อยู่ข้างใน ผมว่าอันนี้ฉลาดมากๆนะครับเป็นไอเดียที่ดีมาก เพราะว่ามันเข้าทางของหัวข้ออย่างที่ผมบอกไปเรื่องของการเคารพสิทธิหรือเอ่อไม่ว่าคุณจะสูงจะเตี้ยจะดำจะขาวจะอ้วนจะผอมทุกคนมีคุณค่ามีความงามอยู่ข้างในเป็น ซี เอส อาร์ ชั้นดีอีกอันหนึ่งครับ ทั้ง สี่ เคสที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับ ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดมากๆ ก็คือทุกแบรนด์เนี่ยโดนวิกฤตเล่นงานปัญหาที่เราไม่คาดคิดนะครับ แต่ว่าเขาจับกระแสโซเชียลนะครับที่ กำลังพูดถึงเรื่องอะไรกำลังนิยม เอ่ออยู่ใน conversation ของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยแล้วเราจับหัวข้อที่เขาสนใจเนี่ยมาพลิกสถานการณ์นะครับจากเรื่องไม่ดีกลายเป็นเรื่องดี แล้วก็ทั้ง สี่ อันเนี่ยมีอันนึงที่เหมือนกันครับคือการสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับผู้บริโภคทันทีเลยฮะดังนั้นนะครับสำคัญมากๆที่ถ้าเราอยู่แผนก Marketing เราเป็น Marketer เนี่ยเราควรจะต้องรู้ความเคลื่อนไหวของกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับว่าในตอนนี้เขามี conversation หรือเขามี interest อะไรที่เขากำลังสนใจนะครับจับประเด็นนั้นแล้วลองมาผูกกับปัญหาที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยไอเดียที่เกี่ยวกับหัวข้อที่กลุ่มเป้าหมายเรากำลังสนใจได้หรือเปล่าถ้าทำได้นะครับผมว่าเยี่ยมเลย